ก่อนหน้านี้เรามีพูดถึงอยู่นะครับว่าค่าของฟังก์ชันอ่ะมันอาจจะลดลงเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดหรือไม่งั้นอ่ะมันอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดก็ได้แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีเป็นกราฟมาให้ดูแบบนี้เราได้เป็นสมการมาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนไหนค่าของฟังก์ชันมันเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวตอนนี้ผมขอกลับขึ้นไปสรุปหลักการตั้งแต่ที่แรกปรื้ดให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือว่า เวลาเราอยากจะหาลิมิตของอะไรที่เป็นสมการมาเนี่ยขั้นแรกก็คือว่าเราจะลองแทนค่าดูก่อนได้เป็นตัวเลขมาหรือได้เป็นตัวเลขธรรมดาธรรมดาเศษส่วนมาเนี่ยเราจะสามารถตอบได้เลยเนาะในหัวข้อที่แล้วอ่ะเราได้เจอกรณีที่เป็นศูนย์ส่วนศูนย์ซึ่งตรงนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องจัดรูปดูก่อนเรามักจะต้องแยกตัวประกอบนะครับแยกตัวประกอบนะ ไม่งั้นบางทีเราก็อาจจะต้องคูณด้วย conjugate เอาใช้ conjugate ใช้ conjugate เนาะ ทีนี้รูปแบบถัดมาในหัวข้อนี้ก็คือว่าถ้าหากว่าเราเจอตัวเลขที่ไม่ใช่ศูนย์นะแล้วก็เป็นเศษส่วนเป็นตัวเลขหารด้วยศูนย์แบบนี้เราจะได้ว่าลิมิตตรงนั้นน่ะจะออกมาเป็นลบ infinity ไม่ก็ infinity นะครับดังนั้นวิธีการรับมือตรงนี้ก็คือว่า เราจะพยายามแยกตัวประกอบตัวส่วนนะจัดรูปให้เป็นเลขอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็คูณกับเศษหนึ่งส่วนศูนย์ดูนะครับแล้วก็เราจะสนใจแค่เครื่องหมายของมันก็พอเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเรารู้ว่าคำตอบของมันเนี่ยจะต้องเป็นลบ infinity ไม่ก็ infinity เป็นได้สองแบบแค่นั้นแหละก็เดี๋ยวเรามาดูจากตัวอย่างตรงนี้ก็เลยต่อเลยแล้วกัน แป๊บนึงนะผมขอหา ที่ที่ค้างไว้ตรงเมื่อกี้ก่อนอ่ะโอเค สังเกตว่าตรงเนี้ยถ้าเริ่มมาผมยังไม่รู้อะไรนะผมก็ต้องลองแทนค่า x เป็นสามดูก่อนนะครับซึ่งพอเราแทน x เป็นสามไปแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นสองลบด้วยสิบห้าหารด้วยศูนย์เนาะจะได้เป็นลบสิบสามหารศูนย์นะครับพอเราเจอตัวเลขหารด้วยศูนย์เสร็จปุ๊บเรารู้แหละว่าไอเนี่ยมันก็เป็นลบ infinity มันก็เป็น infinity แต่ตอนนี้ผมยังบอกไม่ได้นะว่ามันจะเป็นลบ infinity ถึงแม้ว่าผมจะเห็นเครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้ก็ตามผมก็ต้องมาจัดรูปดูก่อน ก็คือว่าผมจะแยกมองตรงนี้เมื่อ x เข้าสู่สามสังเกตว่ามีประจุบวกตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นสองลบ ห้า x แล้วก็คูณกับเศษหนึ่งส่วน x ลบสามแบบนี้ไปละกันอ่ะ ทีนี้สังเกตว่าก่อนหน้านี้เราคิดหาค่าของสองลบ ห้า x เมื่อ x เข้าสู่สามมาแล้วจะได้เป็นลบสิบสามเนาะผมก็เลยจะได้ว่าก้อนข้างหน้าตรงนี้เดี๋ยวผมใช้เป็นสีม่วงละกันก้อนข้างหน้าตรงนี้จะได้เป็นลบสิบสามนะครับแต่จริงๆเป็นตัวเลขอะไรไม่สำคัญผมรู้แค่ว่ามันมีเครื่องหมายเป็นลบละกัน ทีนี้ก้อนถัดมาตรงนี้ x ลบสามถูกปะสังเกตว่า x เข้าสู่สามแล้วก็มีประจุบวกตัวนี้นะครับความหมายของประจุบวกก็คือว่า x เข้าสู่สามจากทางขวามือเดี๋ยวผมวาดรูปนี้ก่อนนะสมมติว่ากราฟของเราเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่แหละแต่ว่า x เข้าสู่สามจากทางขวามือการที่ x เข้าสู่สามจากทางขวามือก็แปลว่า x จะเข้าสู่สามจากทางทิศนี้หรือก็คือว่า x เนี่ยจะมากกว่าสามนะครับการที่ x มากกว่าสามอ่ะเราก็เลยจะได้ว่า x ลบสามเนี่ยจะมากกว่าศูนย์นะครับการที่ x ลบสามมากกว่าศูนย์นะก็แปลว่ามันจะมีค่าเป็นบวกเนาะ เราก็เลยจะได้ว่าลิมิตของเศษหนึ่งส่วน x ลบสามตรงเนี้ยผมจะใส่ประจุบวกเข้าไปปิ้ง ทีนี้ลบคูณบวกก็เลยจะได้เป็นลบเนาะเราก็เลยจะได้ว่าลิมิตตรงนี้จะมีค่าเป็นลบ infinity ไปนะครับอ่ะเรามาดูตัวอย่างถัดมาตอนนี้ซึ่งก็เป็นฟังก์ชันตัวเดิมแหละเราแทนค่าไปก็ได้ลบสิบสามส่วนศูนย์เนาะแต่ทีนี้ถ้าผมจะลองทำแบบเดิมดูนะสังเกตว่าผมก็จะแยกเป็นลิมิตของ x เข้าสู่สามคราวนี้จะเป็นประจุลบแล้วแล้วก็สองลบ ห้า x คูณกับหนึ่งส่วน x ลบสามเนาะเราทำแบบเดิมเด๊ะเลยนะครับก็คือเราแทนค่ามาดูก่อนพอได้เป็นลบสิบสามส่วนศูนย์ก็เลยแตกเป็นสองตัวนี้ออกมาแล้วสองลบ ห้า x เนี่ยเราก็รู้แหละมันก็มีค่าเท่าเดิมเป็นลบสิบสามแต่ว่ามีประจุเป็นลบเนาะแต่ว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนไปนะก็คือตอนนี้ x เข้าสู่สามเรามีประจุเป็นลบมาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่ประจุเป็นลบเนี่ยก็คือว่า x จะเข้าสู่สามจากทางซ้ายมือแล้วสมมติฟังก์ชันของเรากราฟเป็นไงมาก็แล้วแต่แหละแต่ว่า x จะเข้าสู่สามจากทางซ้ายมือ x จะเข้าสู่สามจากทางทิศนี้แล้วนะครับการที่ x เข้าสู่สามจากทางซ้ายมือเนี่ยก็แปลว่า x จะน้อยกว่าสามเนาะซึ่งคราวนี้พอ x มันน้อยกว่าสามมันก็เลยจะแปลว่า x ลบสามเนี่ยจะน้อยกว่าศูนย์การที่ x ลบสามน้อยกว่าศูนย์เนี่ยก็คือประจุมันจะเป็นลบไปแล้วได้ว่าตรงนี้จะเป็นลบไปตรงนี้เราก็เลยจะมีลบคูณลบลบคูณลบจะเป็นบวกเนาะดังนั้นลิมิตตรงนี้เราก็เลยจะสรุปได้ว่ามันจะออกมาเป็น infinity เป็นบวก infinity หรือก็คือ infinity เฉยๆไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อถัดมาตรงนี้ต่อเลยนะเริ่มมาตรงนี้เราทำแบบเดิมก่อนก็คือเราแทนค่าไปก่อนซึ่งตรงนี้ก็จะได้เป็นลบของลบสี่กำลังสามจะเป็นลบของลบหกสิบสี่นะครับแล้วก็จะบวกกับห้าคูณลบสี่กำลังสองจะกลายเป็นแปดสิบนะแล้วก็จะลบด้วยหกคูณกับลบสี่ก็จะกลายเป็นกลายเป็นเท่าไหร่ละหกคูณกับลบสี่กลายเป็นลบยี่สิบสี่นะครับทั้งหมดตรงนี้หารด้วยลบของลบสี่กำลังสามเนาะก็จะเป็นลบของลบหกสิบสี่แล้วก็ลบด้วยสี่คูณกับ x กำลังสองก็จะเป็นสี่คูณกับสิบหกไปตัวเศษตรงนี้เราจะมีเป็นลบจะลบเป็นบวกเนาะหกสิบสี่บวกกับแปดสิบแล้วก็บวกกับยี่สิบสี่ตรงนี้ก็จะออกมาเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับแล้วก็ตัวส่วนเนี้ยจะออกมาเป็นศูนย์ไปแต่ตอนนี้ก็จะมีลบจะลบเป็นบวกหกสิบสี่ลบหกสิบสี่ก็จะเป็นศูนย์เนาะทีนี้ตรงนี้ก็เลยจะเข้าอีหลอบเดิมนะครับจะเป็นตัวเลขหารด้วยศูนย์เนาะดังนั้นตรงนี้เราก็ลองมาจัดรูปดูตรงนี้จะเป็นลิมิตเมื่อ x เข้าสู่ลบสี่แล้วก็มีประจุบวกอยู่นะครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมเนาะก็คือว่าเราจะแยกตรงนี้ให้เป็นสองตัวตัวหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งส่วนศูนย์อยู่แต่ว่าสังเกตว่าตัวส่วนตอนนี้เรายังสามารถแยกตัวประกอบได้ต่อดังนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมดึงจากรูปตรงนี้ก่อนนะเราจะมีตัวเศษเนี่ยเป็นลบ x กำลังสามนะครับแล้วก็บวก ห้า x แล้วก็ลบ หก x แบบนี้เนาะทั้งหมดตรงนี้หารด้วยสังเกตว่าถ้าผมดึงตัวร่วมก็คือลบ x กำลังสองมานะก็จะเป็นลบ x กำลังสองแล้วก็จะคูณกับ x ลบสี่นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมเขียนใหม่เลยละกันก็จะเป็นมีก้อนหน้าตรงนี้แล้วก็คูณกับเศษหนึ่งส่วน x ลบสี่แบบนี้ไปเราอยากจะหาลิมิตของก้อนนี้เนาะสังเกตว่าถ้าเราแทนค่า x เป็นไม่ใช่สิตรงนี้ข้างหลังต้องเป็น x บวกสี่นะครับช่องนี้เดี๋ยวทำมาแต่แรกก็ได้ก็คือสังเกตว่าถ้าเราดึงลบ x กำลังสองออกมานะจะได้เป็นลบ x กำลังสองแล้วก็คูณกับ x บวกสี่นะครับเมื่อกี้ผมเขียนผิดเนาะ สังเกตว่าถ้าเราคูณกระจายกลับเข้าไปเนี่ยจะได้เป็นลบ x กำลังสามแล้วก็ลบ สี่ x กำลังสองตรงกับสิ่งที่โจทย์ให้มาเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมดึง x บวกสี่ตรงนี้ดังแล้วแยกวงออกมาเป็นอีกเศษส่วนตัวหนึ่งแล้วกันก็จะเป็นหนึ่งส่วน x บวกสี่ไป สังเกตว่าตัวเจ้าปัญหาตรงนี้ก็จะเป็นตัวข้างหลังหนึ่งส่วน x บวกสี่ตรงนี้จริงๆนะครับเพราะว่าแทนแล้วว่ามันจะกลายเป็นส่วนศูนย์ไปส่วนตัวหน้าเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังโอเคอยู่เนาะดังนั้นเราก็มาลองดูกัน ถ้าเราแทนค่า x เป็นลบสี่ไปในตัวหน้าแล้วเนี่ย เราจะได้ตัวเศษเมื่อกี้เราคิดเลขไว้แล้วดังนั้นเดี๋ยวผมจะ ลอกมาเลยแล้วกันจะได้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปดเนาะ แล้วก็ตัวล่างจะเป็นลบของสิบหกนะครับตรงนี้ตัวเลขเป็นอะไรไม่สำคัญนั่นแหละแต่ผมรู้ว่ามันเป็นลบชัวร์ๆดังนั้นตรงนี้ผมใส่ประจุลบไปเลย ในการจะดูตัวหลังผมก็มองเหมือนเดิมนะ x เข้าสู่ลบสี่แล้วก็มีประจุบวกการที่มันมีประจุบวกเนี่ยก็แปลว่ามันเข้าสู่ลบสี่จากทางขวามือนะครับเดี๋ยวผมวาดรูปคร่าวๆแบบเดิมแล้วกันก็คือ x จะเข้าสู่ลบสี่จากทางขวามือเนาะการที่ x เข้าสู่ลบสี่จากทางขวามือเนี่ยก็แปลว่า x มากกว่าลบสี่หรือก็คือ x บวกสี่จะมากกว่าศูนย์นี่เองดังนั้นก้อนนี้ก็เลยจะเป็นประจุบวกไปเนาะ เราก็เลยจะได้ว่าตรงเนี้ย เราแทนค่าแล้วได้เป็นตัวเลขส่วนศูนย์ดังนั้นมันจะเป็นไม่ลบ infinity ก็บวก infinity หรือ infinity เฉยๆนี่แหละแต่ว่าพอเราแทนไปแล้วปุ๊บอะเราเจอเป็นประจุลบคูณประจุบวกดังนั้นมันก็เลยจะมีค่าเป็นลบไปนะครับตรงนี้ก็เลยจะได้ออกมาเป็น ลบ infinity ไปอ่ะโอเค ทีนี้ข้อดีตรงนี้ที่จริงแล้วก็จะเป็นฟังก์ชันตัวเดิมแหละเนาะแล้วก็ดังนั้นที่จริงแล้วอ่ะเราก็จะทำแบบเดิมได้เลยเราจะแตกตรงนี้ออกมาเป็นสองตัวเดี๋ยวผมแอบก๊อปแปะมาดีกว่าตรงนี้ ออกมาทั้งหมดตรงนี้ก่อนนะ ชิง ลบตรงนี้ก่อนแล้วก็ตรงนี้ต้องเป็นลบสี่จากทางซ้ายนะครับโอเคเริ่มมาเราทำทุกอย่างแบบเดิม วิ่งแป๊บนึงนะ แล้วทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ก็คือว่า พอเราแทนค่าไปอ่ะเราก็จะได้ตัวหน้าตรงนี้เหมือนเดิมแหละเราได้เป็นประจุลบออกมา แต่ทีนี้ตัวหลังเนี่ยสังเกตว่าคราวนี้เราเข้าสู่ลบสี่จากทางซ้ายและ พอเราเข้าสู่ลบสี่จากทางซ้าย ชวิปสังเกตว่าคราวนี้เราจะได้ว่า x น้อยกว่าลบสี่นะครับคราวนี้เราจะได้ว่า x น้อยกว่าลบสี่ ดังนั้น x บวกสี่ตอนนี้ก็เลยจะน้อยกว่าศูนย์ x ลบสี่จะมีค่าเป็นลบไป เรามีประจุลบเจอลบก็เลยจะกลายเป็นบวกเนาะเราก็เลยจะได้ว่าตัวอย่างตรงนี้จะออกมาเป็น infinity เฉยๆไปอ่ะดูข้อถัดมาตรงนี้ต่อ ข้อถัดมาตรงนี้ถ้าเราแทนค่า x เป็นลบหนึ่งไปเนี่ยสังเกตนะครับถ้าเราแทนค่า x เป็นลบหนึ่งไปนะก็จะมีเป็นหนึ่งแล้วก็บวกสี่บวกสามแล้วก็จะหารด้วย ลบหนึ่งกำลังสองก็คือศูนย์เนาะเอ้ยไม่ใช่ตีลบหนึ่งกำลังสองได้เป็นหนึ่งนะครับหนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์ได้เป็นตัวเลขหารด้วยศูนย์จริงๆดังนั้นเราก็มาจัดรูปดู สังเกตว่าตัวส่วนตรงนี้เราสามารถแยกตัวประกอบได้นะครับ x ลบ x เข้าสู่ลบหนึ่งจากทางบวกนะ x กำลังสองลบ สี่ x บวกสาม สังเกตว่าหลักการเวลาที่เราเจอตัวเลขหารด้วยศูนย์เนี่ยก็คือว่าเราจะมาสนใจการแยกตัวประกอบเฉพาะของแค่ตัวส่วนนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็แยกตัวประกอบเฉพาะแค่ตัวส่วนเนาะเราจะดึงตัวที่เป็นศูนย์ออกมาเนี่ยแยกวงไว้ต่างหากนะครับ เดี๋ยวผมขอไฮไลท์เป็นสีชมพูนี้ไปแล้วกันสังเกตว่าตัวที่เป็นหนึ่งส่วนศูนย์เนี่ยเราแยกมาต่างหากส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นเลขธรรมดาเฉยๆเราดูแค่เครื่องหมายพอ ทีนี้ x กำลังสองลบหนึ่งเนี่ยเราจะแยกได้เป็น x ลบหนึ่งแล้วก็คูณกับ x บวกหนึ่งเนาะซึ่งสังเกตว่าพอ x เข้าสู่ลบหนึ่งพอเราแทนเป็น x เป็นลบหนึ่งไปแล้วเนี่ยตัวที่จะเป็นศูนย์น่ะก็คือจะเป็นตัวหลังเนาะจะเป็น x บวกหนึ่งตรงนี้นะครับถ้าเราแทนไปแล้วว่าถ้า x เป็นลบหนึ่งนะตัวหน้าวงเล็บหน้าเนี่ยจะเป็นลบสองไม่มีปัญหาอะไรเนาะดังนั้นเราก็จะดึงตัวปัญหาตรงนี้ออกมาดังแล้วแยกวงเป็นอีกเศษส่วนตัวหนึ่งไปตรงนี้จะเป็นอันนี้แล้วก็คูณกับเศษหนึ่งส่วน x บวกหนึ่งแบบนี้ไปเฉยๆเลยซึ่งพอเราแทนค่า x เป็นลบหนึ่งดูนะเราจะได้ว่าตัวเศษตรงนี้เมื่อกี้เราแทนค่าได้เป็นแปดเนาะดังนั้นตรงนี้เราจะได้ว่าก้อนหน้าช่องนี้จะออกมาเป็นแปดหารด้วยลบสองก็มีค่าออกมาเป็นลบไปส่วนตัวหลังตรงนี้เราก็ทำแบบเดิมได้เลยก็คือว่าถ้า x อย่างนี้ผมไม่ต้องเขียนกราฟคร่าวๆแล้วกันก็คือพอ x เข้าสู่ลบหนึ่งจากทางขวานะประจุเป็นบวกตรงนี้เราก็เลยจะได้ว่า x เนี่ยจะมากกว่าลบหนึ่งนะครับหรือก็คือ x บวกหนึ่งเนี่ยจะมีค่ามากกว่าศูนย์ไปตรงนี้ก็เลยจะมีประจุเป็นบวกเนาะลบเจอบวกก็เลยจะเป็นลบนะครับดังนั้นลิมิตตรงนี้ก็เลยจะมีค่าเป็นลบ infinity ไปส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็แปะมาแบบเดิมแล้วกันชวิงอ่ะโอเคเราก็ทำแบบเดิมได้เลยก็คือเราแตกอันเนี้ยเป็นสองตัวคูณกันแล้วก็เราดึงตัวที่ส่วนเป็นศูนย์ออกมาแล้วแต่คราวนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่าลบหนึ่งตรงนี้ประจุจะต้องเป็นลบนะครับลบหนึ่งตรงนี้ประจุจะต้องเป็นลบเนาะทีนี้การที่ประจุเป็นลบก็แปลว่า x คราวนี้จะต้องน้อยกว่าลบหนึ่งแหละ x น้อยกว่าลบหนึ่งหรือก็คือว่า x บวกหนึ่งเนี่ยจะน้อยกว่าศูนย์นะครับการที่ x บวกหนึ่งน้อยกว่าศูนย์เนี่ยก็แปลว่าประจุของตัวหลังตรงนี้ก็จะมีค่าเป็นลบไปด้วยเราก็เลยจะได้ว่ารอบนี้เราจะเจอลบแล้วก็คูณกับลบเนาะลบเจอลบก็จะเป็นบวกไปดังนั้นลิมิตตรงนี้ก็เลยจะออกมาเท่ากับ infinity นะครับส่วนสองข้อสุดท้ายตรงนี้เราอยากจะหาลิมิตของ cos เป็นฟังก์ชันตรีโกณมิติซึ่งถ้ามองธรรมดาเนี่ยเอ๊ะ cos เราก็น่าจะหาค่าได้นี่ว่า cos ของศูนย์แต่ที่จริงแล้วว่า cos ของศูนย์มันไม่นิยามนะครับก็คือว่าถ้าเราลองนึกดูนะ cos ที่จริงแล้วมันคือเศษหนึ่งส่วน tan เนาะตอนนี้เป็น cos เมื่อลิมิตไม่ใช่ลิมิตเมื่อ theta เข้าสู่ศูนย์จากทางบวกของ cos ซึ่ง cos มันก็คือเศษหนึ่งส่วน tan แต่ว่า tan เนี่ยมันคือ sin ส่วน cos ดังนั้นตรงนี้ผมก็เขียนใหม่เป็นลิมิตของ cos theta หารด้วย sin theta เนาะก็คือ tan เนี่ยมันเป็น sin ส่วน cos ดังนั้นผมก็เขียนไว้ตรงนี้นะ tan เป็น sin ส่วน cos นะครับแล้วก็เรามีเศษส่วนตรงนี้อยู่ที่ตัวส่วนผมก็เลยดึงขึ้นมากับเศษเป็นส่วนแบบนี้เนาะโดยที่ theta เข้าสู่ศูนย์จากทางขวามือ ทีนี้สังเกตว่าไซน์ศูนย์เนี่ยมันมีค่าเป็นศูนย์นี่หว่าดังนั้นที่จริงแล้วแล้วก็ cos ศูนย์เนี่ยมีค่าเป็นหนึ่งถ้าผมลองแทนค่าดูนะ เราจะมีว่า cos ศูนย์เนี่ยมีค่าเป็นหนึ่งแล้วก็ไซน์ศูนย์เนี่ยมีค่าเป็นศูนย์เนาะเราก็เลยจะเจอเศษหนึ่งส่วนศูนย์เป็นเข้าระบบเข้าเข้าอีหลอบเดิมนะครับก็คือจะเป็นตัวเลขส่วนศูนย์มาดังนั้น ตรงนี้ถ้าผมจะลองคิดดูนะเราก็จะมีเป็นทำแบบเดิมนะครับลิมิตเมื่อเทตาเข้าสู่ศูนย์จากทางขวามือเนาะ เราจะมีเป็น cos ของเทตาคูณกับเศษหนึ่งส่วนไซน์เทตา แต่ตรงนี้มันจะแตกต่างจากนิดจากเดิมนิดนึงตรงที่ว่าเรารู้นี่นาว่าเมื่อเทตาเข้าสู่ศูนย์จากทางขวามือหรือก็คือเทตาเนี่ยจะเยอะกว่าศูนย์เราจะได้ว่า โคไซน์ของเทตากับไซน์ของเทตาเนี่ยมันเป็นบวกทั้งคู่นี่หว่าเราจริงๆมันก็ง่ายกว่าเดิมนิดหนึ่งนี่นะเพราะเรารู้ว่า cos กับไซน์เนี่ยมันเป็นบวกทั้งคู่ถ้าหากว่าเทตาเนี่ยมีค่ามากกว่าศูนย์เนาะเราก็เลยได้ว่าตรงเนี้ยมันอยู่ในรูปตัวเลขส่วนศูนย์ดังนั้นคำตอบแบบมันก็เลยจะเป็นลบ infinity ไม่ก็ infinity แล้วเรารู้ว่าตรงนี้ประจุของมันเป็นบวกเจอบวกเราก็เลยจะได้ว่ามันออกมาเป็น infinity ไป ส่วนข้อสุดท้ายตอนนี้ก็ทำแบบเดียวกันเป๊ะเลยก็คือผมจะมองเป็นลิมิตเมื่อเทตาเข้าสู่ศูนย์จากทางซ้ายแล้วนะจะเป็นโคไซน์ของเทตาแล้วก็คูณกับเศษหนึ่งส่วนไซน์ของเทตาเนาะ แต่คราวนี้สังเกตว่าถ้าเทตา เข้าสู่ศูนย์จากทางซ้ายมือก็แปลว่ามุมของเราอะจะมีค่าเป็นลบนะครับโคไซน์ของมุมที่เป็นลบอะจะมีค่าเป็นบวกแต่ว่า ไซน์ของมุมที่เป็นลบอะจะมีค่าเป็นลบไป อันนี้ก็จะเป็นอันนี้แหละเป็นตรีโกณเป็นเป็นฟังก์ชันตรีโกณมิติค่าไซน์เดี๋ยวผมวาดกราฟให้ดูคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ กราฟของฟังก์ชันไซน์หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เนาะก็คือว่า ถ้าหากว่าเทตาเข้าสู่ศูนย์จากทางซ้ายมือเดี๋ยวผมขอใส่สีอย่างนี้แล้วกันนะ ถ้าเทตาเข้าสู่ศูนย์จากทางซ้ายมือสังเกตว่าค่าของไซน์เนี่ยมันจะเป็นลบไป ตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้เราก็เลยจะมีประจุลบไม่ใช่ดิประจุบวกคูณกับประจุลบเราก็เลยจะได้ว่าประจุสุดท้ายเนี่ยจะออกมาเป็นลบ infinity ได้เป็นคำตอบของข้อย่อยสุดท้ายตรงนี้ไปนะครับ